ตอนนี้ปัญหาหมูแพงก็ยังมีอยู่นะครับรัฐบาลยังแก้ไขปัญหานี้ไม่ตกทำให้มีพวกหัวใสครับลักลอบนำเนื้อหมูจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาในไทยเอาจากสปป.ลาวเข้ามาในไทยหวังว่าจะทำกำไรได้แต่สุดท้ายไม่รอดนะครับถูกเจ้าหน้าที่ที่มุกดาหารเขาจับได้ซะก่อนพบของกลาง ยี่สิบ ตันมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาทครับ ด่านกักกันสัตว์มุกดาหารสกัดจับการลักลอบนำเข้าเนื้อหมูและซี่โครงหมู หนึ่งพันสองร้อย กล่องใส่กล่องที่เขียนภาษารัสเซียเอาไว้น้ำหนักประมาณ ยี่สิบ ตันนะครับมูลค่าเนี่ยประมาณ ห้า ล้านบาท จับได้ที่บริเวณด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ หลังจากได้รับแจ้งว่าจะมีการขนซากสุกรที่ไม่ได้รับอนุญาตเข้าไทย เจ้าหน้าที่จึงอายัดของกลางเอาไว้ตรวจสอบหาโรคระบาดของสัตว์กันต่อ จากการสอบสวนคนขับรถบรรทุกเนี่ยอ้างว่าไปขับรถส่งขนมที่สปป.ลาวแล้วผู้ว่าจ้างให้นำตู้คอนเทนเนอร์นี้กลับมาด้วยแต่ตัวเองเนี่ยไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นเนื้อหมูแถมนายจ้างก็ไม่ได้บอกจุดหมายปลายทางนะครับว่าจะให้ไปส่งที่ไหนบอกว่าพอมาถึงมุกดาหารแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าให้ไปส่งที่ไหน พร้อมกับอ้างว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ค่าจ้างแม้แต่บาทเดียวถ้าเกิดรู้ว่าของข้างในเป็นสิ่งของผิดกฎหมายก็จะไม่รับงานเด็ดขาด เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวคนขับรถพร้อมกับรถของกลางไปดำเนินคดีตามพรบโรคระบาดสัตว์มีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ ส่วนที่จังหวัดน่านครับนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบห้องเย็นและห้างสรรพสินค้าที่เป็นจุดกระจายและจำหน่ายเนื้อหมูไม่พบการกักตุนสินค้านะครับ เช่นเดียวกับที่พะเยานายศักดิ์ฤทธิ์สลักคำผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบสต็อกเนื้อหมูในห้างสรรพสินค้าและบริษัทเอกชนห้าแห่งไม่พบการกระทำผิดเช่นกันตอนนี้ก็ต้องกวดขันกันหน่อยนะครับเพราะว่าเนื้อหมูมันแพงจริงๆนะก็เลยต้องดูว่ามีการกักตุนไหมมีการแจ้งสต็อกตามกฎหมายหรือเปล่าครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เข้มงวดขึ้นทุกทีเลยนะคะสำหรับการตรวจสอบห้องเย็นนะคะ